ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนบอนไซครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ มั่งคั่งครับหมากเล็กหมากน้อยต้นโตๆครับ ต้นใหญ่ๆ นี่ก็จะเป็นตะโกตะโกต้นคู่ อันนี้ตะโกทรงลำต้น กำลังสร้าง นี่ตะโกเอ็นชายครับ อันนี้ตะโก ตกกระถาง นี่ก็เป็นสนทรายครับ ทราย หมากเล็กหมากน้อยกลุ่มกอ นี่ก็ตะโกหนู นู้นก็เป็นโมกพวง โมกพวง นี่เป็นมั่งมีครับ ต้นมั่งมี นี่ก็หมากเล็กหมากน้อยกำลังสร้าง นี่เป็นเสม็ด เสม็ดแดง มังกรแดงหรือ อีสานก็เรียกผักเม็ก นี่ตะโกครับตะโกทรงตกกระถางกำลังสร้าง นี่ก็ตะโกกำลังสร้าง ตะโกเอ็นชาย เอ้ยหมากเล็กหมากน้อยพูดผิด นี่ก็หมากเล็กหมากน้อยโคนใหญ่ๆครับใหญ่มาก กำลังสร้าง นี่เป็นตะโก ตะโกกลุ่มกอ สามลำ กำลังสร้าง นี่ก็หมากเล็กหมากน้อย ใหญ่ๆกำลังสร้าง ส่วนใหญ่จะเป็นไม้โครงสร้างครับใครสนใจก็ผ่านไปผ่านมาแถวบึงกาฬที่ จะไปภูทอกหรือจะไปถ้ำนาคาก็ แวะชมได้ครับ มีไม้ ให้บริการมีหมากเล็กหมากน้อยตะโก มะขาม นี่ก็เป็นตะโก ปอทะเล นี่ก็มีโมก โมก นี่ก็ตะโกแคะ ตะโกหนู ตะโกนา มั่งมี นี่มะขามกิ่งตอน นี่ก็เป็นมะขามกิ่งตอน นี่ก็มะขามกิ่งตอนครับ จะเป็นกิ่งตอนมะขามทรงตกกระถาง นี่ก็โมก โมก โมกซ้อน โมก โมกหนูซ้อน กระเสียวครับ นี่ก็เป็น กระเสียวหรือมะขามมะกระเสียว นี่มะขามกิ่งตอน อันนี้ตะโกหนู นี่ก็มะขาม อันนี้ก็เป็นโมก โมกลาครับ นี่โมกลา ตะโกหนู นี่ก็เป็นสนทรายครับ สนทราย สนทรายแถบภาคอีสานนะครับ คนละพันธุ์กับสนทรายทางภาคใต้ นี่ก็เป็น มั่ง มั่งคั่ง ทรงบัณฑิต สูงสูงครับ โกมะขาม มั่งคั่ง กำลังสร้าง อันนี้กระเสียวครับ กระเสียวคล้ายๆมะขาม ครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะชมได้ครับ สวนอยู่ที่ ในหมู่บ้าน ที่ มีภูทอกครับ ครับ นี่ก็หมากเล็กหมากน้อยครับ สนใจนำไปสร้างต่อก็แวะ ชมและเลือกหา ได้ครับ นี้ ใบแดง ใบแดงก็มีครับ ตะโก โกหนูต้นใหญ่ๆ นี้ก็ตะโกนาครับ โกนา กำลังสร้าง กระเสียว กำลังสร้าง อันนี้เป็น ใบ สำสาใบ ก้ามปูครับ เป็นต้นก้ามปูนำมาสร้างทดลองสร้างบอนไซ นี่ก็เป็นตะโกกิ่งตอน มีมะเดื่อครับมะเดื่ออุทุมพรก็มี ต้นไกล ไม้โครงสร้าง ตะโกกำลังสร้าง ตะโก นี่ก็ตะโกกำลังสร้างครับ นี้เทมหน้าก็มีครับให้บริการอันนี้ก็เป็นตะโกนา เป็นติ้วแดงก็มีครับนี้ติ้วแดง นี่ก็ติ้วแดงครับ โมกก็มีครับพุทธอันนี้ ฝรั่งครับ ฝรั่งก็มี นี่ก็โมกครับโมกลาครับ เป็นอันนี้เป็นมะขามสวนป่าครับมะขามสวนป่า มะขามสวนป่า ตะโกกำลังสร้างครับโก สนทราย มะขามเพมหน้าครับเพมหน้า นี้มะขามกิ่งตอนครับ มั่งคั่ง หมากเล็กหมากน้อย เดี๋ยวมาดู โซนนี้กันบ้างครับ นี่เป็นตะโกยักษ์ครับตะโกใหญ่ๆกำลังสร้างครับ โก กำลังสร้างขึ้นกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลัง กำลังได้ได้ที่ครับตะโกยักษ์ยักษ์ สนใจก็แวะมาชม นี่ก็มั่งคั่ง พริกหมากน้อย นี้เป็นโมกโมก โมกเวียดนามโมกหนู นำมา ติดกับโมกมันโมกป่าธรรมดาครับนี้ก็เป็นเข็ม เข็มแดง นี้ตะโกตกกระถาง หมากเล็กหมากน้อยตอใหญ่ๆล่ำๆ นี่ก็เป็นหมากเล็กหมากน้อยครับกำลังสร้างทรงลำต้นตัวใหญ่ๆนี้ก็หมากเล็กหมากน้อยได้กิ่งหนึ่งกิ่งสอง มาแล้วครับกำลังสร้าง ตอใหญ่ๆล่ำๆครับ ครับสนใจก็ แวะมาดูมาชมได้ครับ ที่สวนกรุงบอนไซบึงกาฬครับ แวะ ที่บึงกาฬมาชม มาเที่ยวทาง ถ้ำนาคาหรือที่ภูทอก ก็แวะมาชมได้ครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ